สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีตุลและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ มรรคาทาโร่นะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้ดูความหมายกันนะครับกับไพ่3ใบ มาดูซิครับว่าราศีตุล ไพ่จะมีข้อมูลอะไรให้กับเราบ้าง พร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยนะครับ ใบแรกครับ ใบแรก อัศวินถ้วย มันเป็นความรู้สึกดีนะ ความรู้สึกดีที่เรายังอินอยู่กับตรงเนี้ย เรายังอินอยู่กับความรู้สึกดีๆ ไพ่ใบนี้กำลังบอกถึงว่า ความสุขความรักความรู้สึกสิ่งดีๆที่กำลัง อยู่กับเราณตอนนี้ อัศวินถ้วย ความรู้สึกเป็นยังไงล่ะ ขึ้น อัศวินถ้วยมานี่ ชิลมากเลยชิล อารมณ์ดี ชาริออตครับ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ การตัดสินใจครั้งนี้บางครั้งคุณก็รู้สึกว่า ไม่มั่นใจ แต่เมื่อเราอยากจะทำลงไปแล้วนั้น มันก็กลับไปไม่ได้ละ ความรู้สึกครับบางครั้งเราก็รู้สึกว่าฉันอยากจะทำสิ่งเนี้ยฉันมีความต้องการจะทำสิ่งเนี้ย แต่ฉันก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่ามันจะทำได้ไหม แต่อย่างน้อย ในเมื่อลุยมาแล้วมันก็ต้องทำให้เต็มที่ใช่ไหมครับผม ใบแรกความสบายใจใบที่สองว่าด้วยของการต่อสู้ ว่าด้วยเรื่องของความมั่นใจ ใบที่สามครับ เดวิลโอ้มันมีพันธนาการมันมีห่วงมันมีอะไรผูกมัดอะไรรั้งเราอยู่ โอเคแหละ สามใบเนี่ยบอกอะไรกับเราบ้าง ถ้าเป็นเรื่องของการซื้อรถ ลองดูซิว่ามันมีข้อสัญญาอะไรไหม ถ้าเราอยากจะซื้อรถสักหนึ่งคัน มีข้อผูกมัดอะไรไหม ถ้าเราซื้อรถสักหนึ่งคันมันจะมีอะไรตามมาด้วยไหม ไพ่เดวิลครับลองดูนะถ้าเป็นรถมือสองระวังนะครับมันจะมีอะไรตามเรามาด้วยนะ เดวิลนะครับโอเคถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของการติดต่อซื้อขายอะไรสักอย่างนึงนะ ให้ดูเรื่องของข้อสัญญาข้อผูกมัด นะครับผม โอเคเรามาดูต่อ ทีนี้นักเรียนนักศึกษาครับเรามาไล่เรียงทีละใบนะ อัศวินถ้วย นักเรียนนักศึกษาครับ keyword ที่เราเรียนรู้กันก็คือถ้วยคือความรู้สึกใช่ไหม ความฝัน หรือข้อเสนอที่มาจากใจ เพราะมันเกี่ยวข้องกับความรู้สึก โอเค อาจจะเป็นคนหรือเหตุการณ์ที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกดี เข้าใจไหมเหตุการณ์หรือคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกดี มันเป็นเรื่องของ อารมณ์แบบว่าเรามีความสุขอยู่กับสิ่งสิ่งนี้ ผมจะใช้คำว่าอะไรอินใช่ไหม กำลังอินกับเรื่องนี้อยู่ แหมมีความรู้สึกดีจังเลย อารมณ์เหมือน ฉันต้องการอารมณ์นี้อยู่ให้นานๆถ้าเป็นร้องเพลงได้ก็จะร้องบอกว่าอยู่นานๆได้ไหม เนี่ยอัศวินถ้วยจะเป็นอย่างเงี้ยมันยังมีความสุขอยู่ฉันอยากอยู่กับอารมณ์นี้นานๆมีความสุขจัง อารมณ์เหมือนเรานั่งรถขับรถไปแล้วมีความสุขชิลๆแบบนั้นแหละ ไม่อยากจะให้อารมณ์นั้นมันจบลงไปเลย มีความสุขจังเลยแบบนี้ครับ ต่อไปครับ Chariot Chariot ไพ่บอกว่าไง ข้อมูลจากไพ่คือความมุ่งมั่น ความตั้งใจ การมีเป้าหมาย ไม่อยากปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไป เพราะฉะนั้นคุณกำลังมีความสุขแล้วคุณกำลังรักษาความสุขนี้ไว้ ใช่ปะคุณกำลังควบคุมสถานการณ์เห็นไหมใช้คำว่าควบคุม คือคุณกำลังอยากให้ความรู้สึกแบบเนี้ยอยู่ไปนานๆ อันนี้พอเข้าใจแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาดูต่อ Devil Devil เกี่ยวเลยด้วย Devil คือ เราถูกผูกมัด สิ่งนี้อาจจะเป็นการผูกมัดหรือ ยั่วยวน เราไม่สามารถออกจากตรงนี้ได้มันมีโซ่มีอะไรมาพันธนาการเราไว้ใช่ปะ ทำให้เราเสียการควบคุม คือเราหลงอ่ะเรากำลังหลงอยู่กับอารมณ์เนี้ยแบบแหมฉันมีความสุขจังเลยฉันไม่อยากเสียเธอไปเลย ฉันไม่อยากจากเธอไปเลยฉันอยากจะนอนกอดเธออย่างนี้ไว้นานๆเนี่ย Devil เป็นแบบเนี้ย โอเคไหมนักเรียนสาวพอนึกออกไหมมีความสุขอยากจะอยู่บรรยากาศนี้นานๆไม่อยากจะจากไป เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสรุปขมวดปมทั้งหมดเลยของไพ่ทั้ง3ใบเนี้ย คือลักษณะเหมือนไพ่กำลังบอกว่าตอนนี้มีบางอย่าง มีบางสิ่งบางอย่างหรือมีคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องทุ่มเทจนสุดหัวใจ มีคนมาทำให้เรารู้สึกหลง นะหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามันหลงนะฉันหลงรักเขาจังเลยฉันอยากได้รถคันนี้จังเลย ฉันอยากได้สิ่งนี้ไปมันหลงไหลเข้าไปแล้ว แต่ต้องระวังเรื่องอะไรครับเรื่องเงื่อนไข ถ้าคุณชอบรถคันนี้ คุณก็ต้องดูว่ารถคันนี้มันมีเงื่อนไขอะไร มันมีอะไรติดพันมาด้วยหรือเปล่า ต้องตั้งสติให้ดีๆนะครับผม ถ้าคุณอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งมันมีเงื่อนไขมีข้อผูกมัดข้อผูกพัน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องตั้งสติคิดดูดีๆก่อนว่าการผูกพันในครั้งนี้ มันเป็นไปอีกนานไหม มันเหมือนแค่ครั้งแค่ชั่วครั้งชั่วคราวหรือการที่คุณมาติดห่วงความสัมพันธ์เนี้ย มันมีผลเสียต่อคุณหรือเปล่า เข้าใจป่ะ อารมณ์จะประมาณอย่างนี้แหละ คือบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจากสิ่งนี้ไปเลยอ่ะมันกำลังหลงมันกำลังติดพันมันกำลังนัวเนียกำลังมีความสุข นะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่กำลังบอกว่าอะไรบ้าง ถ้าเป็นเดวิลก็เตือนมาว่า ถ้าจะทำอะไรอ่ะ ถ้าจะซื้อสิ่งเนี้ยหรืออยากจะอยู่กับสิ่งเนี้ยระวังเรื่องข้อผูกมัดนะ ระวังเรื่องการหลงนะระวังเรื่องการติดนะ ผมยกตัวอย่างครับเฮ้ยลองเล่นดูสักหน่อยนะคงไม่เป็นไรหรอก เห็นไหมมันมีทั้งอัศวินถ้วย มีทั้ง Chariot เอาหน้าเราจัดการได้เราอยากขอเล่นสักหน่อยเถอะ ลองดูซิจะเป็นยังไง เล่นไปเล่นมาติดเลยครับ พอนึกภาพออกไหมติดเลย Devil เห็นไหมครับลองไม่ได้ครับลองแล้วติดเลย ถ้าเป็นความรู้สึกคือความรู้สึกฉันไม่อยากจากเธอไปเลยอยากจะนอนกอดอยู่อย่างนี้นานๆนี่คือ Devil แต่หลังจาก Devil นั้นอ่ะ มันมีอะไรตามมาอีกหรือเปล่า คุณต้องพิจารณาดูดีๆนะ ไม่ใช่ยอมเทหมดทั้งกายหมดทั้งใจ แล้วมันมีอะไรแฝงมาพอมันหมดจาก Devil แล้วอ่ะมันจะมีอะไรหลายอย่างตามมา คุณต้องรับผลจากการกระทำนี้ด้วยนะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นมหาเล็กไม่ใช่อัศวินถ้วย ถ้าคุณทำตามอำเภอใจ ถ้าคุณทำตามอำเภอใจ คุณก็ต้องยอมรับผลที่ตามมานะ ทำตามอำเภอใจนะคุณต้องยอมรับผลที่ตามมานะ Chariot Devil นะ ต้องรับแรงกระแทกนะ แต่ถ้าคุณเทหมดหน้าตักแล้วอ่ะ คุณก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นไพ่ถึงบอกไงว่าระวังระวังถูกหลอกถูกลวงถูกยึดติด บางคนบางท่านครับ บางคนบางท่านอยากได้ของสิ่งนี้มากอยากได้บ้านหลังนี้มากบ้านหลังนี้สวยจังเลย แต่พอเอาเข้าจริงๆไปดูจริงๆโอ้โห ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นมันถูกซ่อนไว้ใต้พรม รอยร้าวมั่งแหละบ้านทรุดมั่งแหละโอ้โห ฉาบอะไรไว้ก็ไม่รู้ข้างในนี่ ดูไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเป็นต้น เหมือนข้างนอกมันจะดูดีมันจะสวยราคาเย้ายวนใจ แต่คุณดูดีๆนะสถานที่มันวังเวงวิเวกหรือเปล่านะ ทำไมมันเงียบๆจังเลย มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันต้องดูให้ชัดดูให้ละเอียดก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ นะเพราะฉะนั้น อัศวินถ้วยอย่าทำอะไรแล้วอย่าเพิ่งใช้อารมณ์อย่าเอาแต่ความชอบส่วนตัว คุณอาจจะต้อง ดูให้ดีก่อนนะชาริออตนี่ต้องอาจจะต้องคิดก่อนนะว่าเอ๊ะไอ้ที่เราชอบที่เราหลงที่เราอยากได้เนี่ย มันเป็นยังไงนะ ต้องตรวจสอบหน่อยแล้ว ถึงแม้ชาริออตจะไม่ตรวจสอบหรอกแต่เดวิลก็มากำกับแล้วว่าเอ้ยมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยเบื้องหลังนะ อย่างนี้เป็นต้น โอเคนะครับเพราะฉะนั้นราศีตุลทำอะไรก็แล้วแต่ตรวจสอบให้ดีก่อนนะก่อนการตัดสินใจแค่นี้ครับสั้นๆง่ายๆกับไพ่3ใบนี้นะครับผม โอเคโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะไพ่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไพ่อ่ะ ออกมาในเชิงความรัก มากกว่า เป็นความรักมากกว่าคือหลงอ่ะหลงเขาไปแล้วหลงรักเขาไปแล้ว ถ้าเป็นในเรื่องของงาน ถ้าเป็นเรื่องของงานก็คือว่าคุณมีโอกาสจะได้งานนะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงานก็มีโอกาสได้งานเพราะว่า Devil คือ มันมีโซ่รั้งมันมีอะไรมาผูกไว้อย่างเงี้ย Devil คือความต้องการเพราะฉะนั้น เขาต้องการ ตัวคุณอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นเรื่องงานถ้าเป็นความรักนี่มันก็ อยู่ในห่วงของความรัก หลงไหลได้ปลื้มอะไรอย่างนี้ไง โอเค โอเคไหมครับผมประมาณนี้นะครับจบแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ